โหลโหลทัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel และนี่ก็คือเกม Spintires น้องๆที่ถามมาว่าทำไมพี่ไม่เล่นสักทีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีรถเจ๋งๆ ก็เลยยังไม่ได้ลงนะฮะ ตอนนี้รถเจ๋งๆ ได้เริ่มมาเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ก็ถึงคราวแล้วที่เราจะมาเล่นกันนะฮะ วันนี้เรามาเล่นเป็นแนวเขาเรียกว่ารถ บ้านผมเขาเรียกรถเกตอะ เนี่ย แบบเนี้ยเขาเรียกรถเกตนะ ผมไม่รู้ว่า บ้านน้องๆเขาเรียกว่าอะไรกันนะฮะแต่ผมเรียกว่ารถเกต มาดูคันนี้กันก่อนคันนี้ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ต้องซูมเข้าไปฮะ อันนี้คืออะไรโอ้โหเดี๋ยว โอ้โห กระตุกแบบว่าค้างไปเลยครับ คลิกข้างนอกก่อนซูมออกนี่ฮะเขาเรียกบ้านผมเรียกรถเกตอะรถดันอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้บ้านน้องๆเรียกอะไรกันนะ นี้ใส่แบบไหนได้อันนี้ มองไม่ออกคืออะไร ริปเปอร์นี่คือข้างหลัง ใส่ด้วยอันนี้ก็ใส่ด้วย โหตอนนี้เรา เป็นรถที่แบบใหญ่มากฮะ พร้อมที่จะ ไปกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วปลดเบรกมือกด diff lock ด้วยแล้วก็ซิ่งกันเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้คันนั้นเป็นไรไอ้คันนั้นเป็นไร เฮ้ย ไอ้คันนั้นเป็นไรฮะ มุมกล้องมันปรับมองไม่ได้ <laughs> สังเกตไอ้คันขวามือฮะอยู่ดีมันเด้งขึ้นมาเฉยเลย โอ้โหตกใจหมดเลยครับผม โอเคก่อนอื่นเราขอดูอันนี้ก่อนดิมันทำอะไรได้บ้าง ยกขึ้นยกลงได้ไหมโอเคขึ้นได้ งั้นยกขึ้นไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเวลาขับรถแล้วมันจะไม่สะดวกนะฮะ อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้ก็ปรับได้ ริปเปอร์เอาขึ้นได้ไหม เย้เอาขึ้นไว้ก่อน ขึ้นไว้ก่อนพ่อสอนไว้ครับสอนตอนไหนวะ <laughs> เฮ้ยเลี้ยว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  รู้สึกว่ามันจะเลี้ยว ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม <laughs> มันเลี้ยวไม่ได้อะทำไงดีวะเนี่ย โอ้โหโห แต่ต้นไม้นี่ถึงกับ <laughs> ไม่ถึงกับหักนะแต่ว่า งอเฮ้ยมันกดเลี้ยวไม่ได้เดี๋ยวลองใช้จอยดิเผื่อมันเป็นที่คีย์บอร์ด ใช้จอยก็เลี้ยวไม่ได้ฮะ เฮ้ยโอ้โหรถอย่างเท่เลี้ยวไม่ได้อะไรวะ งงเลยงงเลย เดี๋ยวเราเอาออกอุปกรณ์พ่วงออกก่อน เผื่อมันจะเลี้ยวได้ครับ เลี้ยวได้ไหม เลี้ยวไม่ได้ อะไรวะ เลี้ยวไม่ได้ครับท่านผู้ชม เดินหน้าถอยหลังได้อย่างเดียว <laughs> ไอ้ตายเถอะวะ โอ้โหเสียเซลล์เลยครับ โอ้โหรถโคตรเท่แต่เลี้ยวไม่ได้อะ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยผมงงเลยครับเลี้ยวไม่ได้อะ อันนี้คืออะไรข้างล่างเนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรวะ คล้ายๆกับ เกจดินข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยเปล่าโอ้โห damage ขึ้นเป็นพันเลย <laughs> ไหนลองดันหินข้างหน้าดิ เออดันได้อยู่ โหจอยนี่สั่นสุดๆเลยครับ โหเจ๋งอะเป็นรถที่เจ๋งแต่ว่ามันเลี้ยวไม่ได้อะ โคตรเซ็งเลยอะ โอ้ดูความแรงของเครื่องครับและความแรงของรถล้อ คือถ้าเครื่องยนต์ติดนี่ไปแบบนี่เลยอะ ชิวๆเลยครับ โอ้โห คือเป็นรถที่อลังการงานสร้างมาก <laughs> นี่ถ้าไม่มีมอด HUD นี่พังไปนานแล้ว นี่โอ้โห ไปได้หมดอ่ะต้นไม้ไม่กลัว <laughs> โอ้ยจอยสั่นจอยสั่น โอ้โหเดี๋ยว เอาขึ้นเอาขึ้น นะแล้วก็เดินไปต่อ อ้าวมันจมน้ำแล้วครับ อ้าวจมน้ำไม่พอฮะตีนตะขาบไปด้วยครับผม โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์ชมว่ารถโคตรแรงตอนนี้เริ่มพังเลยฮะ สรุปคือเปลี่ยนคันดีกว่า <laughs> มาดูรถเกรดของเราบ้างครับ นี่เปลี่ยนล้อ อ่ะลองใส่ล้อนี้วิ่งดูแล้วกัน ไป บ้านผมก็เรียกรถเกรดทางอ่ะมันเอาไว้เกรดข้างๆทางครับ แล้วก็ข้างหน้านี่มันดันได้ด้วยนะ ไหนดูดิ บังเกอร์ฟอนต์ ไหนวะมีเอฟเฟกต์ขึ้นไหม ไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย นี่จะอ๋อ น่าจะเป็นอันนี้ครับ up and down โอ้โห อันนี้เอาขึ้นก่อนแล้วกันอันนี้ข้างหน้า ลองเอาลงดูฮะแล้วลองวิ่งดูมา ครับ มันจะดันอะไรได้บ้างวะ เดี๋ยวลองก้อนหินข้างหน้านั่นดีกว่า ลองดูลองดูครับลองดู นี่ฮะดันก้อนหินครับ มันต้องลงกว่านี้ซะมั้งดูท่า อ้าวติดติดติด ติดหินติดหิน <laughs> ติดหินซะงั้นแหละเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โหกลับไม่ได้เลยต้องเอาขึ้นก่อนนะ โอเค ลองดูใหม่ครับลองดูใหม่ นี่เอาลงเยอะๆเลย <laughs> เอาแบบเร็วไม่ได้กันเลยทีเดียว ดันหินไม่ไหวครับสงสัยเอาลงเยอะเกินไปครับ ประมาณนี้ ไม่ได้ว่ะถอยหลังนิดนึง ต่อไปก็ดันต่อ ฮึบ <laughs> หินก้อนแค่นั้นดันไม่ไหวให้ตายเถอะ มันจะสร้างมาทำเพื่ออะไร โอ้เอาขึ้นเอาขึ้น ไม่ไหวจะเคลียร์เนี่ยไอ้ตรงนี้คือตรงไหนวะ อ๋อขยับซ้ายขวาฮะ แล้วก็แพลน โอ้โหโหดโหด อ๋อประมาณนี้ เราเซตไว้ให้มันตรงๆก็พอครับ อันนี้ turn คืออะไรอ๋อปรับ ให้เฉียง โลนี่อัพ เนี่ยเขาว่าเกตข้างทางครับรถแบบเนี้ยแถวบ้านผมเวลาทำทางกันนะ เปิดประตูได้ด้วยโอ้โหโคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้คือจอด นี่คือทำงานจอดทำงานจอดทำงานจอดทำงาน <laughs> สังเกตไอ้คนบนรถให้ดีนะฮะ นี่ครับจอดทำงาน <laughs> เออมันเลยฮะ ดูคนบนรถดู <laughs> สังเกตคนบนรถนะ <laughs> เป็นไส้เลื่อนแน่ๆครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราลองไปวิ่งดูฮะ อย่าไปอย่าไป ดันก้อนหินไปได้ด้วยไหม โหรถไม่แรงเลยอ่ะก้อนหินก้อนแค่นี้ดันไม่ได้ เอาถอยหลังมาติดหินอีกให้ตายเถอะ โอ้โห ติดครับผมถ้าไม่เอาขึ้นนี่ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ ขึ้นไปขึ้นไป โอเค ทีแรกก็นึกว่าจะ อลังการงานสร้างครับ แต่ดีที่ว่าลูกเล่นมันเยอะดีนะฮะ แต่ติดแค่ว่า มันไปไหนไม่ค่อยได้นั่นเอง นี่ลุยน้ำได้ไหมอ๋อลุยน้ำได้อยู่ ใช้ all wheel ครับ หรือว่าขับเคลื่อนทุกล้อเลย นี่ชิวๆชิวๆนะชิวๆวิ่งไปสบายมากไอ้ตรงนี้เดี๋ยวต้องลอง เอ้ยไม่ใช่ เอาข้างหน้าดีกว่า ประมาณนี้ ลองดูครับ ลองเกรดดินดูครับ พอได้อยู่นะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ามันจะหนืดๆอ่ะ เพราะว่าข้างหน้ามันจะติดนู่นติดนี่ด้วย นี่ครับ ไม่ดันก้อนหินได้ก็ดันอันนี้ได้ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> กิ่งไม้ นี่ นี่ อ๋อ ชิวๆ ชิวๆ ผมว่าหมดอะไรต่างๆนี่ผมว่าเอา น่าจะเป็นการเอาไว้แบบมาขี่รถเล่นอะไรในป่าอย่างนี้มากกว่านะครับ ถ้าเกิดทำภารกิจนี้ต้องเป็น รถที่แบบ เฉพาะภารกิจนั้นๆนะฮะ แต่ตั้งแต่เล่นมาผมก็ยังไม่เคยทำภารกิจเลยนะ อย่างเช่นขนไม้ขนอะไรเงี้ย ผมว่าเล่นมอดสนุกกว่าฮะ โอ้ ชิวๆ ชิวๆ โอ้ ข้างหน้าเพียบเลย จะไปได้ไหมเนี่ย ก็ยังถือว่า ธรรมดาครับ ลองเอาลง ลองเอาลงเยอะๆดิ ประมาณนี้ ดูซิจะไปได้หรือเปล่า ได้อยู่อ่ะ แต่ว่ามัน ไม่เชิงว่าดันโคลนขึ้นนะ สิ่งที่มันจะดันได้มีแค่กิ่งไม้กับก้อนหินนะครับ ในเกมเนี้ย เท่าที่ผมสังเกตดูนะ นี่มีแค่กิ่งไม้กับอันนั้นแหละ <laughs> มีแค่สองอย่าง เพราะฉะนั้นเวลาจะขนอะไรก็มีแต่ขนไม้กับขนหินนะครับ มีแค่นั้นแหละ ตอนนี้เราก็วิ่งเล่นกันก่อน สุดยอด โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เมื่อก่อนจะเห็นรถแบบนี้บ่อยครับ เพราะว่าแถวบ้านผมจะทำทาง ช่วงนั้นเริ่มทำทางไง รถแบบนี้จะเห็นบ่อยมาก ปัจจุบันนี้จะเห็นตาม ไม่รู้ดิ มันจะอยู่ คือรถแบบนี้เขาเอาไว้ทำทางนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อทางที่เขากำลังแบบทำใหม่ๆอะไรแบบนี้ แบบเพิ่งลาดยางอะไรแบบนี้ เราจะเห็นบ่อยมาก นี่ เดี๋ยวเราไปดูรถคันอื่นกันต่อ มาดูคันนี้ คันนี้ก็เป็น รถ มีเขาเรียกอะไร มีที่ดัน เอ้า ชิบหาย มุมกล้องมันทำไมมาทางนี้วะ ไม่ใช่ละ คนละคันละ อ๋อ อันนี้มันคันนี้ ผมเล่นคันนี้ก่อนแล้วกัน นี่คันนี้ โอ้โห ของแต่งเพียบฮะ ดูดูสิ มีอะไรให้แต่งบ้าง ก็มี อันนี้คืออะไร อะไรไม่รู้ครับ อยู่ข้างหลังรถเรา อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับว่ามีแมคโครเล็กอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่าเวลาใส่นี่ต้องใส่อะไรด้วยไม่รู้ ไม่ได้วะ แมคโครเล็กจะใส่ได้ก็ต่อเมื่อใส่อะไรวะ ไม่ใช่นี้ มันต้องเป็นอะไรอยู่ข้างหลังนะครับ โอเค อันนี้เป็น ที่ดันนะ ที่ดันแบบเล็กแล้วก็ใหญ่ แล้วโอ้โห ใส่แบบนี้ได้ด้วยวะ รถ รถคันนิดเดียวแม่งใส่อันอย่างใหญ่อะ อันนี้คืออะไร ไม่ใส่ อะไรวะเนี่ย อันนี้มันคืออะไรวะ ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่เท่ นี่ก็ไม่ใส่ เยี่ยมคาร์ดไม่ใส่ เทเลอร์นี่ยังไม่ใส่เลย ไม่เอา เกะกะ แล้วอันนี้จะใส่ยังไงวะ ไอ้ loader ไอ้ตัวเนี้ย เยี่ยม ใส่ loader ได้แล้ว แต่ว่ามันติด <laughs> กับไอ้ข้างหน้านี่ไง เพราะฉะนั้นเอา อันนี้ออก อันใหญ่ออก ใส่อันเล็กไปพอ เยี่ยม แค่นี้ฮะ ส่วนล้อเรามีให้เลือกด้วยนะฮะ เอาแบบไหนดี อันแบบนี้แล้วกันดูสมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยครับ สตาร์ทเครื่อง เย้ ไป วิ่งกันเถอะ โอ้โห เจ๋งเจ๋ง เอ้า โคตรเจ๋งเลย เจ๋งจนเจ๊งเลยฮะ เลี้ยวไม่ได้ครับ เจ๋งมากครับผม เลี้ยวไม่ได้ฮะ สุดยอดมาก น่าประทับใจยิ่ง ใส่ล้อเดิมดิ เลี้ยวได้ไหม ใส่ล้อเดิมก็เลี้ยวไม่ได้ฮะ จบข่าวครับ จบข่าวเลยฮะ โอ้ เล่นมาตั้งนานเลี้ยวไม่ได้ แต่ไม่แม็ก ไอ้แมคโครนี่ใช้ได้อยู่ครับ ไอ้แมคโครนี่เจ๋งอยู่ มันไม่เชิงว่าเป็นแมคโครอ่ะ มันเหมือนเป็นที่เกาะอะไรมากกว่า ในความคิดของผมนะ ผมว่ามันเป็นที่เกาะอะไรมากกว่า ประมาณนั้น สลับอันนี้ยังไงวะเนี่ย ใช้เมาส์คลิกเอาครับ อันนี้ไอ้ที่ดันข้างหน้า นี่อะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นมือจับฮะ นี่ เอาไว้จับนู่นนี่นั่นนะครับ โอ้ เซ็งอยู่อย่างเดียวครับ เซ็งที่ว่ามันเลี้ยวไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิธี ลากมันไป โอ้โห ไอ้รถคันนี้แม่งติดบั๊กว่ะ ทำไงดีวะท่านผู้ชม ติดบั๊ก ติดบั๊ก ล้อมันเล็กจัด <laughs> ใส่อะไรได้ ใส่อะไรได้ บิ๊กวิว โอเค <laughs> บอกกูใส่ปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย เจริญพรแล้วฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอารถคันนี้ยก เยี่ยมฮะ ไปที่ Advanced แล้วก็ไปที่แมคโครของเรา เอ้า มันหันได้แค่นี้เหรอวะ อ๋อ มันติดรถครับ ติดรถ โอเค จากนั้นก็ใช้วิธีการ มันมีแต่ดึงว่ะ ถ้าไม่งั้นก็ถอยหลังชนแม่งเลย ชนได้ไหม ปึ้ง โอ้โห มันไม่มีคำว่าหงายเงิบนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ กลับบ้าน กลับบ้าน มับ โอเค พร้อมนะ พร้อมนะ ไม่บักนะ ไม่บักนะ ฮึบ โอ้โห บักอีกแล้ว คือรถมันสูงไง <laughs> โอ้โห มาใส่อะไรได้บ้าง อ๋อ ลองใส่อันนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ ทำให้มันกลับไปที่บ้านมันจะได้ โอเคอยู่แล้วจ้า อยู่แล้วอยู่แล้ว แต่วิ่งได้ไหม เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นถอยหลังถอยหลังถอยหลัง อึ๊บอึ๊บอึ๊บเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าได้ไหมเดินหน้าได้ไหม ไม่ได้ว่ะเดี๋ยว ต้องพึ่งแล้วครับต้องพึ่งรถของเราแล้วครับ เยี่ยมยอดนะ ต้องพึ่งรถเกตของเราแล้วแหละ หลบไปพี่มาช่วยแล้วน้อง ดันแม่งเลย <laughs> อ้าว ชิบหายแล้วครับติด ต้องอ้อมไปอีกทางนึงฮะ ทีแรกก็คิดว่าจะไปได้ เอามา ทีแรกคิดว่าจะไปได้แหมไปไม่ได้ซะงั้น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวเราเลี้ยวอ้อมไปฝั่งนู้นครับแล้วเราก็ดึงไปเลย โอเคประมาณนี้ เชื่อมต่อฮะดึง ขึ้นมาน้อง ขึ้นมาเชื่อพี่ พี่เคยเรียนมาดึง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  ปรากฏว่าไม่ขึ้นนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่ 3 2 1 เร่งเครื่องเต็มที่ฮะ ดึง ไม่ขึ้นว่าโอ้โห เอาไงล่ะครับทีนี้ เอาไงล่ะครับทีนี้โอ้โหงานช้างครับงานช้าง กลับไปบ้านอีกรอบสิเผื่อมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นมาฮะ มอดทำดีนะครับแต่ติดอยู่แค่อย่างเดียวก็คือว่า มันบั๊ก เย้เสร็จแล้วโอ้โห เสร็จแล้วทำได้แล้ว เอาออกไป เยี่ยม เสร็จสับ โอ้โห ทำมาตั้งนาน กว่ามันจะวิ่งได้ <laughs> แล้วดูเพลากับล้อแม่งไม่เข้ากันเลย <laughs> เดี๋ยว คือผมสงสัยอยู่อย่างนึงครับ เวลามันขึ้นรถมันขึ้นยังไงวะ <laughs> เวลามันขึ้นรถมันขึ้นยังไงอะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมมันเป็นประเด็นนะฮะ เวลาขึ้นรถมันขึ้นไปยังไงวะ แต่เวลามันคว่ำหรือมันหงายท้องนี่ไม่ต้องสืบนะฮะพลิกไม่ได้ <laughs> กลับบ้านได้อย่างเดียว นี่แต่ว่ามันเอาให้วิ่งบนน้ำอย่างนี้ นี่ตรงไหนน้ำท่วมนี่วิ่งสบายครับบอกเลย โอ้โห อลังการงานสร้างนะบอกเลย โอ้โห โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เนี่ย สุดยอดมาไปต่อไปต่อ ใกล้จะมืดละ โอ้โหรถแบบไม่ต้องเปื้อนอ่ะคือรถไม่เปื้อนเลยอ่ะ เพราะอะไรเพราะมันโคตรสูงเลยครับ อ้าวแต่ว่าอยู่แถวนี้เริ่มติดแล้วฮะ ไปไม่ไหว โอ้โหสงสัยออกแบบมาให้วิ่งบนน้ำอย่างเดียวนะครับ ไปไปยาวไป คือสังเกตที่เพลากับ <laughs> เพลากับล้อยังไม่เข้ากันเลย แต่มันก็ยังไปได้นะ เห็นนี้เขาก็ไปได้นะเนี่ย เปิดไฟเปิดไฟ บีบแตรด้วย ไล่นกไล่นก โอ้โหนกเยอะว่ะตรงเนี้ย คือบีบแตรทีอย่างกะปล่อยพลังอะไรไม่รู้ครับสะเทือนไปหมดเลย <laughs> นี่ชิลบอกแล้วชิล นี่ใส่เกียร์3วิ่งแบบชิวๆนะฮะ ตรงนี้ทางน้ำเดี๋ยวลงทางน้ำดูเลยฮะ นี่ โอ้โหชิวๆบอกแล้ว รถเราเนี่ยไม่มีคำว่าเปื้อนนะเปื้อนแต่ล้อ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะ เขาเรียกหงายวะ <laughs> โอ้โหนี่น้ำลึกๆนะ น้ำลึกๆนี่แบบยังแค่นี้เองอ่ะโอ้โห สบายโคตรๆนะผม ไอ้รถเปื้อนมานิดนึงละ เอาเฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่าทางไม่ค่อยเหมาะสมนะฮะเดี๋ยวรถเราคว่ำ <laughs> เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ทำอะไรได้บ้าง ซ่อมได้อย่างเดียวนะฮะ ไอ้ที่แท้งที่เราติดมาไอ้ข้างบนน่ะไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเอาไว้ซ่อมนะครับ มีน้ำลึกกว่านี้ป่าวะ ตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ น้ำลึกๆมันอยู่ตรงไหนหมดวะ คือมันมีอยู่แมปนึงอะที่มันมี <laughs> ไอ้ที่ผมเรียกว่าบ่อน้ำอมฤตอะถ้าเอาคันนี้ลงไปน่าจะ ไม่รอดนะ น่าจะจมนะฮะ อ่ะวิ่งต่อวิ่งต่อ โอ้ตอนนี้มืดแล้วครับ 3 ทุ่มนะฮะ นาฬิกาในนี้บอก 3 ทุ่มแล้ว วิ่งต่อวิ่งต่อโอ้ยรถเราเจ๋งอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องห่วง นี่ข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันนะ แต่เราไม่ต้องเติมเพราะเราลงมอด HUD มา น้ำมันเท่าไหร่ก็วิ่งได้ทั้งแมป น้ำมันไม่มีวันลด นี่วิ่งต่อวิ่งต่อ โอ้ยเจ๋งโคตรเจ๋งโคตร โอเค พักเติมน้ำมันนะ ถ้าเกิดปรับเวลาย้อนกลับนี่มันจะเป็นอะไรปะวะ ไม่เป็นไร เราอยู่กับปั๊มน้ำมัน เต็มอยู่แล้ว ลองขี่มุมมองแบบนี้บ้างครับ โอ้วิ่งชิวๆ เอาไว้วิ่งแบบในป่าในเขาอะรถแบบนี้นะฮะ เฮ้ยเลี้ยวสิเฮ้ยเลี้ยวสิเฮ้ย อย่าคว่ำเป็นพอนะครับ อยากรู้ว่าถ้าเกิดมันคว่ำมันจะเป็นยังไงวะ ลองดูฮะ ลองดูครับ <laughs> เอาโอ้โหเรียบร้อยเลย อ้าวยังไม่คว่ำยังไม่คว่ำอ๋อ ดูซิว่ามันจะขึ้นเนินตรงนี้ได้ไหม <laughs> เอาเรียบร้อย เรียบร้อยเลย ต้องใช้อะไรช่วยแล้วครับ ไม่มีอะไรให้เกาะเลย What อ้าว เห็นไหมฮะ บอกแล้วครับ พลิกไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรให้เกาะด้วย จบข่าวครับผม จบข่าวพักค่ำฮะ <laughs> เรียบร้อย โอเคครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย มันจะได้แจ้งเตือนนะ เวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะฮะ สำหรับ mod นี่หาดูในเวิร์กช็อปได้เลยนะครับผม ในเวิร์กช็อปใน Steam นะของเกม Spintires นะฮะ ก็กดสมัครสมาชิกปุ๊บ มันก็จะโหลด mod รถให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม See you again บ๊ายบาย